Sakura Film ตอนคนหน้าด้าน ตอนเดียวจบ ไลค์ ซับสไครบ์ กระดิ่งการแจ้งเตือน
คุณข้างหน้านั่นแหละ เดี๋ยวมันจะเป็นเหมือนพวกร้านชาบูอะไรพวกนี้ซะมากกว่านะ แล้วกินแบบบุฟเฟ่ด้วยนะ ตักได้ไม่อั้น แต่ต้องระวังนะเขาปรับขีดละร้อยเลยนะคุณ
เออน่า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซากุระชาบูครับ อันนี้เป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ กินไม่หมดทางร้านขอปรับขีดละร้อยนะครับ ลูกค้าเชิญเลือกที่นั่งได้เลยครับ
กินเสร็จแล้วทำตามที่แผนผมบอกนะ
โอเคคุณโกงแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกเนาะ
โกงคนแบบนั้นด้านๆคราวที่แล้วพวกแกก็ทำ
คราวที่แล้วพวกแกก็โกงหมูร้านฉันไป คราวนี้ฉันจะประคบประหงมพวกแก คอยเฝ้าดูพวกแกสองคนอยู่แบบนี้แหละ ขอให้อร่อยนะ เพราะฉันจะแจ้งตำรวจมาจับพวกแก
โอเคคุณ เดี๋ยวผมเริ่มเลยนะ
อืม ให้ไวด้วย เร็วๆ ฉันจะกลับบ้านแล้ว
น้องครับ มาหาพวกพี่หน่อย คราวเนี้ยแหละข้าได้กินฟรีแน่นอน
เออ พวกพี่มีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าครับ ถึงได้เรียกผมซะเสียงดังลั่นร้านขนาดเนี้ย
ของในร้านของพวกคุณน่ะ ไม่เห็นจะสดเหมือนที่เขียนไว้ในรีวิวเลย รีวิวหรือเปล่า
เราไม่เคยใช้ของค้างคืนเลยนะครับ ลิ้นพวกคุณเสียหรือเปล่า
อย่ามาเถียงฉันนะ ไอ้พนักงานหน้าโง่เอ้ย ฉันบอกไม่สดก็คือไม่สด และอีกอย่าง ลูกค้าคือพระเจ้า พวกแกมันก็แค่พวกพนักงานชั้นต่ำ ทำงานหลังขดหลังแข่งกันได้ทุกวัน ฉันจะไม่จ่ายมื้อนี้นะ เพราะว่าหมูมันไม่สดเหมือนที่เขียนไว้ในรีวิวเลย ไอ้ร้านเนี้ยมันโคตรอวย อวยสุดๆฉันถ่ายคลิปพวกแกไว้อยู่ หลักฐานได้แล้ว อ่า แล้วถ้ามันไม่สดทำไมพวกแกกินจนหมดเลยล่ะ ครั้งก่อนพวกแกก็โกงหมูฉันไปเกือบหมดเลยนะ แถมยังไม่จ่ายอีก โกง นี่ป้า ฉันไปโกงหมูอะไรของป้าตอนไหน และเนี่ยมันร้านใครฉันยังไม่รู้เลย อยากเห็นหน้าเจ้าของร้านมันมากเลยอะ เข้าใจไหม ฉันนี่แหละเจ้าของร้าน นี่แคทบัลเลอร์ บอกไปสิลูกหลักฐานอะ
ครั้งก่อนนะครับ ผมเห็นไอ้สองคนเนี้ย มันโกงหมูร้านคุณมากิไปจริงๆนะครับ ขณะตอนที่คุณแม็กเขาเผลออยู่ เขากำลังเก็บตังค์ลูกค้าอีกคนหนึ่ง ไอ้สองคนเนี้ยมันก็กอบโกยหมูไปหมดเลยครับ และอีกอย่างนะ ผมมีพยานหลักฐานอีกคนหนึ่งที่ผมได้ติดต่อเขาไว้แล้ว เขามากินเมื่อครั้งก่อนเขาเห็นด้วย
ไหนละไอ้แมวโง่ ไหนหลักฐานก่อน ไหน
เร็วคุณ เก็บไปให้หมด เก็บไปเลยเร็วๆ
โอ้ยฉันก็เร็วอยู่เนี่ย
แม้แต่ฉันกำลังหลับตาอยู่ ฉันก็เห็นอยู่ดี เพราะฉันถือว่าเป็นกล้องวงจรปิดของร้านแห่งนี้ บันทึกภาพไว้หมดแล้ว ขอบคุณมากๆเลยครับ ที่ต้อนรับและบริการพวกเราอย่างดี อาหารอร่อยมากครับ
ถ้าลูกค้าพอใจ ผมก็พอใจครับ สวัสดีครับ
ฉันจะมาเป็นพยานอีกคนนึงค่ะ ว่าไอ้สองคนนี้มันโกงหมูร้านคุณจริง
ตายแล้วชีวิตฉันจบเหตุหนีเลยไหม
หนีคงไม่ได้แล้วล่ะคุณ ดูสิ พวกมันล้อมเราไว้หมดแล้วอะดูมัน เป็นไงล่ะจบไม่สวยเลย เพราะคุณไงทำแผนแตก
แกตั้งหากเป็นคนคิดแผนนี้ขึ้นมาเอง ให้ฉันทำไงล่ะ
จะโทษผมคนเดียวไม่ได้นะ
ได้สิมันต้องได้
พอแล้วผิดทั้งคู่เลย
พอแล้วผิดทั้งคู่เลย
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่เพิร์ทแชร์มาจากโทรศัพท์เครื่องเก่านะครับสำหรับวันนี้เพิร์ทขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน